สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ เอ่อ สักครู่นะทุกคน ยี่สิบแปด ค่ะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน ทุกคนค่ะ ก่อนที่รับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดทุกคน มีเข้าไม่หลุดนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ลาวพัฒนาจะหลุดยาวมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แล้วทุกคนไม่มีวี่แววที่จะเข้าเลยนะคะ แต่มาเลขไหลอยู่นะทุกคน อ่า ไปดูกันค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยกุมขมับเลยนะคะ ทุกคนแอดมินเล่นไม่เป็นแต่แอดมินก็เครียดนะทุกคน ไม่ใช่ไม่เครียดนะคะ ถ้าเลขหลุด เลขเข้าค่อยไม่เครียดเท่าไหร่ <laughs> จะให้เด่นเจ็ดและแปดนะคะ ทุกคนมาห้าสี่หนึ่งห้าห้านะคะ ทุกท่าน เจ็ดกับแปดหลุดหมดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาเลขสี่นะคะ ทุกคนเลขที่ไหลมาจากวันที่ยี่สิบสี่เลขหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ช่วงนี้เลขไหล จะมาแรงกว่าเลขเด่นนะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลขสี่นะคะ ไปต่อค่ะพี่น้องยี่สิบแปดแต่ว่านะคะ แต่ว่าดูได้นะทุกคน แต่ทุกคนก็ต้องดูด้วยว่าแนวทางช่วงนี้เข้าหรือช่วงนี้หลุดนะคะ ช่วงนี้หลุดทุกคนพักก่อนดีกว่าไหมนะคะ ดูได้เป็นกำลังใจให้แอดมินได้กดไลค์ให้ได้ นะคะ แต่ว่าเจไม่อยากให้ตามเนาะทุกคนพูดจริงๆนะคะ เจก็ห่วงทุกคนนะ ไม่ใช่ไม่ห่วงนะคะ ทุกท่านทำแนวทางไม่ใช่ว่าสักแต่อยากได้ยอดวิวนะทุกคน <laughs> เอามาเบิ่งมือนี่ค่ะ พี่น้องค่ะว่าพี่น้องสิมักบ่เนาะค่ะ ตัวเด่นนะคะ ได้มาเจ็ดและสองนะคะ ทุกคน มีตัวเลขตัวไหนไหลมาจากวันที่ยี่สิบหกบ้างไหมไม่มีนะคะ ทุกท่านเจ็ดกับสองไม่ไหลมาเลยนะคะ แต่เวลาจะจับคู่ใจก็จะจับอิงอยู่นะคะ ทุกท่าน ความเป็นไปได้ที่จะไหลมาจากวันที่ยี่สิบหกมีเลขสี่เลขห้าเลขหนึ่งนะคะเลขสี่เลขห้าเลขหนึ่งนะคะ พิจารณาดูได้ ทีนี้มาดูค่ะเจ็ดค่ะทุกคน เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะนี่นะคะทุกคนเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดจับให้นะคะ สองค่ะทุกคน สองสี่สี่สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสองนะคะ คู่ตัวเด่นก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะทุกคน คู่ที่ชอบนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ มักบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาถ้าไม่ชอบก็ไปพิจารณาเลขเด่นประจำวันดูนะคะแต่นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่ เอฟ ซี จะพิจารณาเลขเด่นประจำวันนะคะจะจะบอกให้ก็คือ ให้ทุกท่านสังเกตตั้งแต่เช้าก่อนทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ลาวพัฒนาไม่เข้าใจก็อยากให้สังเกตเลขเด่นประจำวันนะทุกคน ให้สังเกตตั้งแต่เช้ามาเลยทุกคนว่าวันเนี้ยเลขเด่นประจำวันมีสองตัวเนี่ยทุกคนเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์เนาะทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันห้าห้า ให้สังเกตเลยนะคะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยห้ากับศูนย์ตัวไหนเดินทุกคน รูดตัวนั่นไว้พี่น้องบาทหนึ่งก็ยังดีนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยลาวพัฒนาไม่เดินเลยนะทุกคนไม่เดินเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะทุกคนเวลาเดินเดินเป็นสองอาทิตย์รัวเลยนะคะทุกคนเวลาหลุดหลุดจนน่ากลัวนะคะหลุดแบบไม่มีเยื่อใยจริงๆนะคะทุกคน อืมสำหรับแนวทางวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะทุกคนใจลืมคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวัน <laughs> ทุกคนค่ะจะเขียนผิดทุกคน เลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งนะทุกคนวันศุกร์จะทำไว้เบิ้ลประจำวันหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ เลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันก็คือวันศุกร์เนาะทุกคนห้ากับศูนย์ไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ้งไปแล้วกลับมาเบิ้งใหม่นะคะทุกคนเจ็ดค่ะเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจับให้นะคะสอง สองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสองบริจับให้กันไว้ให้เนาะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะสุขๆหวานๆสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ